ละครสั้น เอฟ ซี เรื่อง มีลูกลูกชอบกวนพ่อแม่ ตอนเดียวจบจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย นี่ แก้วน้ำ วันนี้เรามาแกล้งพ่อแม่กันไหม โอเค แล้วเธอฉันขอยืมมงกุฎบนหัวหน่อยได้ไหมะ ไม่เป็นไร ฉันมีอีกอันหนึ่ง ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเอากันดีกว่า โอเค โอเค กันดีกว่า ฮิฮิฮิ ไปดูพ่อแม่กันว่าทำอะไรกันอยู่ โอเค อุ๊ยอะฮะ อะฮะ เราไปกันดีกว่านะ เราขึ้นบนบ้านกันดีกว่า อีฮ่าฮ่าฮ่า อ้าวลูกๆ จะไปไหนกันน่ะ เฮ้ยไปเอามงกุฎ ฮิฮิ ตกบันไดตกย่อง ยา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  นี่เธอรออยู่ตรงนี้เดี๋ยวฉันไปเอาให้นะ ไม่ โอ้ถ้างั้นเดี๋ยวฉันไปเอาให้นะ เธอรออยู่ตรงนี้นะ โอเค ฉันไปด้วยได้ไหม ไม่ได้ ทำไม เดี๋ยวกระทืบเลย เฮ้ย ยุย กระทืบเลยก็บอกอยู่ว่าเดี๋ยวกระทืบเลย ยุย สมหน้า ถ้าเธอไม่อยากจะโดนกว่านี้ เธอก็ อย่าหยุดตามฉันได้แล้ว อยู่บนที่รับไง เธอก็อย่าตามมาสิ นั่นคือของแม่เรา เธอแค่มาบ้านฉัน เธอไม่ได้มาเป็นครอบครัวของเราสักหน่อย เธอเป็นแค่เพื่อนข้างบ้านเอง นี่ตู้เซฟ ได้แล้ว มาแล้ว อย่ากดฉันนะ ไม่ต้องร้องไห้ ฉันเอามงกุฎไปให้แล้ว โอ้ไม่ต้องร้องนะ ฉันเอามงกุฎมาให้แล้ว คุณนะ ไม่เป็นไร เราใส่เหมือนกันแล้วแค่นี้เอง โอเค เราไปวิ่งเล่นกันเถอะ โอเค มีของลอยด้วยนะ บ้านเราน่ะ คุณแม่จ๋า เอาไงจ๊ะลูก หนูหิวข้าวแล้ว ใช่ค่ะ เดี๋ยวแม่จะไปทำกับข้าวให้นะจ๊ะลูก เดี๋ยวแม่ไปแล้วจ้ะ เราไปเยี่ยมเช็ดครัวกันดีกว่า ที่มีพ่อแม่เพิ่งซื้อมาให้เรามาใหม่ นั่นไงเช็ดครัว นี่ เธอเป็นคนซื้อนะ แถวฉันเป็นคนขายเอง ได้ได้ ฉันจะเป็นลูกค้านะ โอเค สวัสดีจ้าแม่ค้าคุณยิน สวัสดี วันนี้ฉันขอเป็นเค้กยวบนะ เค้กยวบคืออะไรหรอ ก็เค้กที่มันเป็นเหลืองๆน่ารักน่ารัก ฉันชอบกินมากๆเลยรู้ปะ โอเค เดี๋ยวฉันไปเอาให้นะ จ้า ต่างคนก็เล่นกันอย่างมีความสุข ใดนั้น คุณแม่ก็เรียกว่า ลูกๆจ๋ามากินข้าวได้แล้วจ้ะ แล้วเขาก็ดีใจใหญ่เลย แล้วเขาก็จะไปกินข้าว นี่เธอ ปุ๊กปิ๊กเราไปกินข้าวกันไหม แต่ฉันชื่อ เธอยืมแล้วเหรอ เธอไม่ ฉันไม่ใช่ปุ๊กปิ๊ก ฉันชื่อแก้วน้ำ อ๋อ ฉันลืมน่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่า วันนี้มีอะไรกินบ้าง โอ้โห มีข้าวต้ม ของโปรดเราเลยนะ ใช่ใช่ใช่ ต่างคนต่างมีความสุข อร่อยจังเลยนะ ใช่ใช่อร่อยมากเลย วันนี้ฉันมัดผมแกะสวยไหมแก้วน้ำ สวยมากเลย โอ้ เธอตักเลย ตักไม่เป็นน่ะ ทำงานไงหรอ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน พ่อจ๋า แม่จ๋า ตักข้าวต้มให้หน่อยได้ไหมคะ ได้แต่ลูก เดี๋ยวแม่จัดให้นะ จ้า เยอะเลยข้าวต้มยังเหลือ กินไปก่อน อืม แกงเขียวหวาน อร่อยมากๆเลย กินเนื้อขิง เนื้อไก่ ด้วยนะ เธออย่าลืมกินเนื้อไก่นะรู้ไหม มันมีสารเคมีไหมเนี่ยคุณแม่ เธอไม่มีหรอกนะ ไม่มีหรอก จริงเหรอ จริง อืม อร่อยมากเลย อิ่มแล้ว ถ้างั้นเดี๋ยวฉันไปกินข้าวกันนะ ถ้างั้นเดี๋ยวฉันไปกินน้ำก่อนเนาะ โอเค กินเสร็จยัง ยัง ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปว่ายน้ำเย็นกันไหม ถ้าเธอกินเสร็จแล้วอ่ะ โอเค โอเค ไปว่ายน้ำเล่นกันดีกว่า เรายังเข้าไปในน้ำลึกๆไม่ได้นะเธอ นี่เรามาใส่ห่วงยางกันนะ แม่ ว่าไงจ๊ะลูก เป่านะห่วงยางให้หน่อยได้ไหม ได้ได้แต่หนูเอาน้ำออกก่อนจ้ะ ก้า ออกแล้วค่ะ เอาออกให้เพื่อนด้วยสิจ๊ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่เป่าห่วงยางให้นะจ๊ะ จ้า สิบนาทีผ่านไป เล่นน้ำกันเลย น้ำไม่ลึกมาก นี่ โอ้ แต่ไม่มีพื้นน้ำเลยอะ ไม่มีพื้นเดี๋ยวมันก็จะออก แต่ดีนะมันมี แต่มันไม่มีพื้นน้ำอะ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง เพราะมันอุดตันแล้วมันมีท่อด้วยนะ โอเคงั้นไปว่ายน้ำกันเยอะ มาว่ายน้ำกันเลย บุ๋ม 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 ตัวนี้เรามาแข่งหายใจในน้ำกัน ว่าใครขึ้นก่อนคนนั้นแพ้นะ ถ้าใครอยู่ได้นานที่สุดคนนั้นชนะ โอเค เริ่มเลย สิบนาทีผ่านไป ลูกทั้งหลายก็สลบอยู่ใต้น้ำ ละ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 เฮ้ย ไม่ไหวละ ขึ้นน้ำดีกว่า เอ๊ะทำไมลูกไม่ได้แล้วล่ะ อ้าวอะไรเนี่ย โอ้โห จมน้ำกัน แล้วใครบอกให้เล่นแบบนั้นมา โอ้ยไปนอนพักก่อน มาเร็ว เดี๋ยวอุ้มไปทีละคนนะ ไปนอนพักก่อนเถอะ ไม่ไหวจริงๆกับลูกสองคนนี้ แต่มีเตียงเดียวเอาไงดี แบ่งกันนอนไปก่อนให้ลูก โอ้ย ไปแต่งตัวดีกว่า มาเร็ว นี่นี่ ผลักเพื่อนตกเตียงทำไมลูก โอ้ มามา เดี๋ยวพ่อจะนอนเปิด เดี๋ยวพ่อจะอุ้มให้นอนตรงนี้ก็แล้วกันไม่ต้องไปยุ่งกับมิเกล ใครว่าหนูจะหยับอยาก ฮ่าฮ่าฮ่า หนูเป็นชอบกวนพี่ เพื่อน หนูชอบกวนพ่อแม่ จะดูว่าพ่อแม่ทำอะไร ทำอะไรเนี่ย อืมสาจะผลักให้พี่ตกเตียง แล้วไปนอนกับพ่อแม่ชะงั้นน่ะ เฮ้ยไปกวนพ่อแม่ดีกว่า แล้วเราจะขึ้นได้ไหมเนี่ย ไงขึ้นมาได้แล้ว บนตัวพ่อแม่ดีกว่า ฉันสบายกว่าเธอนะ แก้วน้ำ ฉันสบายกว่าเธอ เพราะฉันนอนบนพ่อแม่ไงเล่า ฮ่าฮ่าฮ่า นี่พ่อฉันกอดแม่ด้วยนะ เอ้าทำไมไม่มีเสียงเนี่ย หลับแล้วเหรอ ฮึม หลับดีกว่า กี่โมงแล้วเนี่ยแปดโมงแล้วเหรอ เอ๊ะ หนูมานอนตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย เมื่อคืนหนูนอนกับพ่อแม่ไม่ใช่เหรอ หนูมานอนตรงนี้ได้ยังไงนะ ได้แล้ว อีแก้วน้ำ ตื่นได้แล้ว แก้วน้ำฉันบอกให้เธอตื่น ตื่น แก้วน้ำฉันบอกให้เธอตื่นไง แก้วน้ำตื่น ตื่นเดี๋ยวนี้ ตื่น ตื่น เฮ้ยไม่ตื่นดีนักใช่ไหม เอ๋นอนสบายเลยนะ นี่ ไปกินข้าวเร็วๆลูก เอ้าก็ดูแก้วน้ำสิแม่ ดูสิยังไม่ตื่นเลย ได้แล้วนะแก้วน้ำตื่น ตื่น ตื่นได้แล้วแก้วน้ำคนสวย ขอบคุณที่ว่าฉันสวยนะ เอ้าตื่นแล้วเหรอ ก็เฮ้ย เป็นอะไรเนี่ย กว่าจะตื่น นานจัง แม่คะวันนี้มีอะไรให้กินบ้างนะ เราไปกวนพ่อแม่กันดีกว่านะ โอเค กินอะไรกินด้วย มันคือของผู้ใหญ่ต้ม ต้ม เผ็ดเนี่ย ทำอะไรหรอ หั่นเนื้อวัวอยู่จำลูก ขอหั่นด้วยได้ไหมเดี๋ยวมีดบาดจ้า ทำไมเนี่ยนะ หั่นด้วยนะ ได้แต่ลูกต้องระวังนะจ๊ะ ค่ะ แก้วน้ำเธอไม่ได้หั่นแล้ว <laughs> ว้า ว้ายชมน้ำหน้า แน่ ขึ้นมาเลยลูก ค่ะ ช่วยหั่นเนื้อวัวนะแม่ น้อยโดนมีดบาดแล้ว ว้ายชมน้ำหน้า เธอโดนมีดบาดแล้ว บอกแล้วไงอย่าช่วยแม่ อ้า <laughs> เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราก่อนนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย